สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องนะครับ มื้อนี้ จะมาตัดลำมันแพ็กกล่องคือเก่าแล้วครับ นี่ นี่ก็อยากค่ำแน่แล้วครับ โอ้ขึ้นมาเบิ่งลำมัน นี่ครับ กำลังซุ่มตัดรอบก้อนแล้วก็ เริ่มปงเริ่มแตกขึ้นมาใหม่แล้ว นี่อันนี้ปลูก หมากไม้ไว้กลางร่องครับอันนี้ก็บักเงาะ นั่นก็ทุเรียนแล้วก็มีกล้วยนำ นี่ครับ นี่พามาเบิ่งลำมันเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ สังเกตยอดครับนี่ เกษตรศาสตร์แปดสิบอยู่สวนผมเป็นหาแฉกนะครับบางคนถามว่าเอามาลำมันเกษตรศาสตร์ก็มีหาแฉก นะครับใบมัน ตัวนี้อยู่สวนผมเป็นหาแฉกนะครับ ยอดสีม่วงนี่ครับม่วงอมทอง เนี่ยครับ การใบเพิ่นสิบ่ตรงนะครับนี่ เบิ่งตามันสิเป็นเหลี่ยมครับนี่ เบิ่งง่ายครับตามันเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับ นี่ครับ ใบก็เริ่มร่นแล้วครับเริ่มได้ตอนนี้ได้หลายท่อนก็เก่าแล้วนะครับ ใครสนใจ ก็ติดต่อเข้ามาได้ครับศูนย์ หก สาม เจ็ด สาม ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้าครับ ศูนย์ หก สาม เจ็ด สาม ศูนย์ หก เจ็ด แปด เก้าครับสำหรับลำมันเกษตรศาสตร์แปดสิบครับ กล่องละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับกล่องละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งนะครับ ไม่มีเก็บเงินปลายทางครับมีแต่แบบโอนเงินก่อนนะครับ สำหรับใครสนใจก็โทรเข้ามาได้ครับ หรือว่า ใครสนใจจะเป็นต้นก็ได้นะครับนี่ ตอนนี้มีขายแบบเป็นต้นแล้วครับ นี่ครับใครสนใจแบบเป็นต้นก็มีนะครับโอ้นี่เป็นต้นมะเขือเทศครับ มาปลูกไว้ สิรอดบ่กับมันถารุ่นเบิ่งนี่ครับปลูกไว้ใต้กกล้วยครับ นี่มีต้นมะเขือเทศทั้ง บักเขียบนะครับ นี่เพราะว่ามันมีสีเศร้าปลูกมันนะครับสิจะเป็นสวนผลไม้แทน บักเขียบก็กำลังงาม เนี่ยครับต้นใครสนใจแบบเป็นต้นก็มีนะครับ โอ้นี่กำลังสิแตกยอดครับนี่ นี่ใครสนใจแบบเป็นต้นก็มีคือกัน ผมขายเป็นมัดนะครับมัดละหนึ่งร้อยบาทนะครับมัดละหนึ่งร้อยบาทนะครับ มัดหนึ่งก็สิมียี่สิบต้นนะครับแต่ว่า ยามมาตัดอีหลีผมก็สิแถมให้อยู่แล้วครับแถมให้เป็นยี่สิบกว่าต้นยี่สิบสาม ยี่สิบสี่ ยี่สิบห้าต้นแล้วแต่ นะครับบางเทื่อได้เกือบสามสิบเลยถ้าละมันน้อยนะครับ สวนผมก็อยู่บ้านโคกศรี ตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุ จังหวัดอุดรธานีครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาเลยครับ ศูนย์หกสาม เจ็ดสามศูนย์ หกเจ็ดแปดเก้า ครับ รับรองว่าในมันเกษตรศาสตร์แปดสิบของแท้แน่นอนนะครับ ถ้าถ้าผู้ใดได้ของปลอมยินดีคืนเงินทุกบาทนะครับ ถ้าใครได้ของปลอมผมยินดีคืนเงินทุกบาทนะครับ นี่ ตอนนี้ก็ ใบก็เริ่มร่นแล้วครับนี่ นี่ แล้วมันนะนี่ อายุแปดเดือนครับนี่ นี่ครับฟังนี่ก็แม่นมีบ่หลายนะครับนี่มันนี่น่าสิประมาณไรน่าสิบ่ถึงไร นะครับ แบบกล่องกล่องละสามร้อยห้าสิบบาทรวมส่ง สามร้อยห้าสิบบาทรวมส่งครับแบบกล่องหนึ่งกล่องมีเจ็ดหนึ่งกล่องมีแปดสิบท่อนครับท่อนละยี่สิบห้าเซนนะครับ ก็เป็นมัดมัดละหนึ่งร้อยบาทครับมัดละหนึ่งร้อยบาทนะครับมารับเองราคานี้บ่รวมส่งนะครับ แบบมัดนี้ บ่ได้ส่งนะครับแต่ใครอยู่ใกล้เขามารับเองนะครับ รับประกันว่าได้ของแท้แน่นอนนะครับ แถมทุกมัดพร้อมนะครับแถมทุกมัดบอกว่ามัดละยี่ มัดละ ยี่สิบต้นนี่หรือว่ารับละห้าบาทนี่ ก็มีแถมให้นะครับแถมใส่สูงมัดเลยน่าสิอยู่มัดละประมาณยี่สิบกว่าต้นพุ่นละ นะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้โอ้อันนี้ อันนี้เป็นเกษตรศาสตร์หนึ่งครับเกษตรศาสตร์หนึ่งนี่บ่หลายดอกครับ แต่ว่าส่วนใหญ่จะเป็นเกษตรศาสตร์แปดสิบนะครับที่แปลงนี้ เนี่ยครับ เกษตรศาสตร์แปดสิบของแท้แน่นอนนะครับไปได้ของปลอมไปผมยินดีคืนเงินทุกบาทครับ ถ้าได้ของปลอมผมยินดีคืนเงินทุกบาทนะครับไม่ต้องห่วง ท่านสบายใจได้เลยว่าออกจากผมนี่คือได้ของแท้แน่นอนนะครับ อืม ซุ่มตัดก้อนกับกำลังงามขึ้นครับ นี่ครับ มีทั้งแบบเป็นต้นและกับแบบกล่องนะครับสามร้อยกล่องละสามร้อยสิบบาทมัดหรือว่าเป็นต้นมัดละร้อยอยู่บ้านโคกศรีตำบลศรีธาตุ อำเภอศรีธาตุจังหวัดอุดรธานีครับกับพ่อมีแบ่งแล้วนะครับ มัดละหนึ่งร้อยบาทครับหนึ่งมัด มียี่สิบต้น แล้วก็แถมมีแถมน้ำนี่นะครับ ลำนี่ก็สิบ่ใหญ่ยาวปานใดนะครับมันช่วงนี้เพราะว่าผมปลูกช่วง เดือนธันวานะครับน่าสิมีหน่อยๆนะครับ นี่ครับ ความยาวก็ลำก็สิบ่ ใหญ่ส่ำแขนส่ำหยังสำหรับมันพันธุ์นี้สำหรับ ผู้ที่ศึกษาก็น่าสิเข้าใจดอกครับว่ามันพันธุ์นี้มันสิเป็นลำ ที่ ลำบ่งามนะครับมีแปลงนี้ผมว่างามคักอยู่เดะ นะครับปกติ ลำมันสิบ่ใหญ่บ่ยาวนะครับ มันพันธุ์นี้สิสร้างหัว คล้ายๆมันแปดเก้าอะครับแต่ว่ามันตัวนี้เปอร์เซ็นต์แป้งดีกว่าทนแล้งดีกว่าทนโรคดีกว่ามันแปดเก้าหลายครับ เนี่ยครับ ไปสนใจก็โทรเข้ามาได้ศูนย์หกสามเจ็ดสามศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าครับ มีทั้งแบบกล่องและก็แบบต้นนะครับสำหรับใครสนใจเอาเอาไปปลูกเป็น สิเอาไปขยายพันธุ์นะครับนี่ ไร่หนึ่งก็สินาถ้าเป็น ถ้าเป็นไร่ก็สิใช้ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยต้นนะครับ สามถึงสี่ร้อยต้นนะครับแต่ว่าถ้าเป็นท่อนพัน ประมาณพันหกถึงสองพันต้น เออพันหกถึงสองพันท่อนนะครับถ้าเป็นท่อนนะครับ อืมต่ออะไร อันนี้ถ้าเป็นต้นนี้ประมาณสามร้อยถึงสี่ร้อยต้นสามร้อยถึงสี่ร้อยลำต่ออะไรใส่ปลูกไร่หนึ่งนะครับ อันนี้เป็นโอ้อันนี้อันนี้เป็น ต้นนี้เป็นหลงเข้ามาครับนี่ เป็นเกษตรศาสตร์เจ็ดสองที่ปนมานะครับเวลาผมตัดให้พี่น้องผมก็ สิคัดนะครับคัดให้ทุกต้นนะครับ แต่ส่วนนั้นมันปนบ่หลายดอกครับนี่ส่วนนั้นเป็นเกษตรศาสตร์แปดสิบเก้าสิบเก้าเปอร์เซ็นต์เลย สิมีปนมาอยู่บ่หลาย น้อยๆเพราะว่าผมบ่ค่อยเห็น ผมคัดให้เบิดนะครับ ใครสนใจก็โทรเข้ามาได้ศูนย์หกสามเจ็ดสามศูนย์หกเจ็ดแปดเก้าครับสำหรับเกษตรศาสตร์แปดสิบรับรอง ได้ของแท้แน่นอนถ้าได้ของปลอมยินดีคืนเงินครับ นี่น้ำมันครับตัดมาไปสิไปแพ็คใส่กล่องส่งมื้ออื่นนะครับ เอาเป็นว่าคลิปนี้ไว้ส่ำนี้ซะก่อนครับพ้อกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ